ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อมนุษย์ทั้งหลายต่างแสวงหาความสุขในชีวิต หลายคนมักมองออกไปภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ หรือแม้กระทั่งความรัก แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้อย่างลึกซึ้งว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น หาได้ไม่ไกล ไม่ต้องแลกมาด้วยสิ่งล่อใจภายนอก หากแต่อยู่กับสิ่งที่ง่ายดายและใกล้ตัวที่สุด นั่นคือ ลมหายใจของเราเอง ลมหายใจ เพื่อนแท้ของชีวิต ตั้งแต่วันที่เราลืมตาดูโลกจนถึงวันสุดท้าย ลมหายใจคือสัญลักษณ์ของการมีชีวิตอยู่ แม้ในยามที่เราไม่ทันสังเกต ลมหายใจก็ยังทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ โดยไม่เคยทอดทิ้งเรา ความสุขที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งใด แต่อยู่ที่การระลึกรู้ว่า ในปัจจุบันเรายังมีลมหายใจ ยังมีชีวิต และยังมีโอกาสได้เรียนรู้ เติบโต และทำความดี พระพุทธองค์ตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย ย่อมพิจารณาลมหายใจเข้า ย่อมพิจารณาลมหายใจออก การฝึกเช่นนี้เป็นการเจริญสติ เพื่อให้ใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และไม่หลงไปตามอารมณ์ภายนอก ความสุขจากการหยุดแสวงหา เมื่อใจของมนุษย์ยังวิ่งไล่ตามวัตถุและสิ่งเร้าภายนอก ย่อมเหน็ดเหนื่อยไม่รู้จบ ยิ่งได้มากก็ยิ่งอยากมากขึ้น เหมือนเติมน้ำทะเลลงในแก้ว ไม่มีวันเต็ม แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะหันกลับมามองสิ่งใกล้ตัวที่สุด นั่นคือ ลมหายใจ เราจะค้นพบว่าความสุขมิได้อยู่ที่การได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่อยู่ที่การพอใจในสิ่งที่มี ดังคาถาธรรมบทที่ว่า สุขา สังคัสสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงเป็นสุข สุขา สันตุถี ความสันโดษเป็นสุข สันโดษคือความพอใจในสิ่งที่ตนมี และการได้ระลึกรู้ลมหายใจ ก็เป็นการแสดงออกถึงความสันโดษอย่างแท้จริง ชาดกกับลมหายใจแห่งความสุข ในคัมภีร์ชาดกหลายเรื่อง พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องราวเพื่อแสดงให้เห็นว่า ความสุขที่ยั่งยืนนั้นมิได้อยู่ที่ทรัพย์สินหรือความมั่งคั่ง เช่น ในมหาสุตโสมชาดก ที่พระสุตโสมกุมาร แม้ถูกจับไปเป็นเชลย ก็ยังสามารถรักษาใจให้นิ่งสงบได้ ด้วยการภาวนาและมีสติ รู้จักหายใจเข้า ออก อย่างไม่หวั่นไหวต่อความตาย พระองค์แสดงให้เห็นว่า แม้อยู่ท่ามกลางความทุกข์และภัยอันตราย หากใจสงบก็ยังมีความสุขได้ เรื่องนี้สะท้อนถึงพลังของสติและลมหายใจว่ามิใช่เพียงช่วยให้ใจสงบ แต่ยังเป็นเกราะกำบังความกลัวและทุกข์ทั้งหลายได้ด้วย การหายใจคือการกลับคืนสู่ปัจจุบัน ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยความกังวลถึงอนาคต และความเศร้าโศกจากอดีต มนุษย์มักหลงลืมปัจจุบัน การหายใจด้วยความรู้สึกตัว เป็นการดึงใจให้กลับมาสู่ขณะนี้ เมื่อเราหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า เมื่อเราหายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก เพียงเท่านี้ ใจก็ได้สัมผัสกับความสงบอันประณีต พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความสุขที่แท้จริงคือ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง แม้เรายังไม่อาจเข้าถึงนิพพานได้โดยสมบูรณ์ แต่การหายใจด้วยสติในปัจจุบัน ก็คือการชิมรสนิพพานเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ความสุขมิใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาจากโลกภายนอก มิได้ขึ้นอยู่กับการมีหรือไม่มี แต่เป็นการหันกลับมาสัมผัสสิ่งที่อยู่กับเราทุกขณะ นั่นคือ ลมหายใจ เพียงเรารู้จักหายใจด้วยความระลึกรู้ ใจเราก็จะสงบ เย็น และเต็มไปด้วยความสุขอันแท้จริง ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การเจริญสติในลมหายใจ คือทางนำไปสู่ความหลุดพ้น และสำหรับผู้คนทั่วไป ก็เป็นทางแห่งความสุขที่ง่ายที่สุด และใกล้ตัวที่สุด
ลมหายใจกับพุทธธรรม พระพุทธเจ้าทรงแสดงอานาปานสติสูตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าด้วยการเจริญสติด้วยการระลึกรู้ลมหายใจเข้าและออก พระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติที่เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสุข เพื่อความดับทุกข์ ถ้อยคำนี้ชี้ให้เห็นถึงแก่นแท้ของการภาวนา ว่าเพียงแค่การหายใจด้วยสติ ไม่เพียงแต่ทำให้จิตสงบ แต่ยังเป็นประตูไปสู่ปัญญา และความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ลมหายใจ เครื่องมือแห่งสติ ในชีวิตประจำวันของเรา ลมหายใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องอยู่เสมอ แต่โดยมากเรามักละเลย ไม่ทันสังเกตว่าในแต่ละขณะเรากำลังหายใจอยู่ การฝึกอานาปานสติ คือการหันกลับมาระลึกรู้ต่อสิ่งนี้ เมื่อหายใจเข้าก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออกก็รู้ว่ากำลังหายใจออก การระลึกรู้นี้มิใช่เพียงการเฝ้ามองลมหายใจ แต่คือการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตไม่วิ่งไปตามอดีตหรืออนาคต ความฟุ้งซ่านก็จะค่อยๆเบาบางลง นี่เองคือความสงบที่แท้จริง ความสุขที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งล่อเร้าใดๆ ลมหายใจ หนทางสู่ความเข้าใจชีวิต ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสว่า การเจริญอานาปานสติอย่างต่อเนื่อง ย่อมนำไปสู่การพัฒนาจิตในระดับที่สูงขึ้น กล่าวคือ เริ่มจากความสงบ สมถะ จนถึงการหยั่งรู้ความจริง วิปัสสนา ลมหายใจสอนเราอย่างเงียบงันว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง หายใจเข้ามีจุดเริ่มต้น หายใจออกมีจุดสิ้นสุด ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร เช่นเดียวกับสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเราสังเกตสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง ปัญญาที่แท้จริงย่อมเกิดขึ้น เราจะไม่ยึดติดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งใดนอกเหนือจากตัวเราเอง ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง อานาปานสติไม่เพียงทำให้ใจสงบ แต่ยังทำให้เรามีโอกาสเห็นชัดถึงกิเลสที่แฝงอยู่ภายใน ความโกรธ ความโลภ หรือความหลงที่เคยครอบงำใจ จะค่อยๆถูกทำให้เบาบางลง เมื่อใจไม่ถูกพันธนาการด้วยกิเลส อิสระย่อมปรากฏ และอิสระนี้เองคือความสุขที่แท้จริง ดังพระพุทธภาษิตที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
ความสุขแท้ต่างจากสุขลวง พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างชัดเจนว่า ความสุขของมนุษย์มีหลายระดับ บางชนิดเป็นสุขเพียงชั่วคราว เปรียบได้กับเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง แต่ไม่นานก็ดับสิ้น ขณะที่สุขอีกชนิดเป็นสุขที่มั่นคง ยั่งยืน และไม่แปรเปลี่ยนตามเงื่อนไขภายนอก ความแตกต่างนี้เองที่ทำให้พระองค์จำแนกออกเป็น สุขลวงกับสุขแท้ สุขลวง สุขที่ผูกพันด้วยกามคุณ สุขที่เกิดจากกามคุณทั้งห้า ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส เป็นสุขที่มนุษย์ส่วนใหญ่คุ้นเคยและวิ่งไล่หาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน การได้เสพรูปงาม ฟังเสียงไพเราะ ลิ้มรสอาหารอร่อย หรือสัมผัสที่นุ่มนวล ล้วนทำให้ใจรู้สึกพึงพอใจ แต่ความสุขนี้มีลักษณะชั่วคราวและเปราะบาง เพราะทันทีที่สิ่งที่เราชอบหายไป ใจก็เกิดความกระวนกระวาย เปรียบดังคนดื่มน้ำเค็ม ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย สุขจากกามคุณก็เช่นเดียวกัน ยิ่งเสพยิ่งอยาก ยิ่งอยากยิ่งทุกข์ เมื่อไม่ได้สมปรารถนา ก็เกิดความขัดเคือง เมื่อได้แล้วก็กลัวว่าจะสูญเสีย นี่จึงเป็นสุขที่ปนเปื้อนด้วยทุกข์อยู่ในตัว พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบสุขชนิดนี้เหมือนเปลวไฟที่ร้อนแรงและดับไปอย่างรวดเร็ว มันให้ความอิ่มใจเพียงชั่วคราว แต่ไม่อาจทำให้ใจสงบได้จริง สุขแท้ สุขที่เกิดจากสติ สมาธิ และปัญญา ตรงกันข้าม สุขที่แท้จริงในพุทธธรรมไม่ได้เกิดจากสิ่งเร้าภายนอก หากเกิดจากการฝึกจิตให้สงบและเป็นอิสระจากกิเลส การเจริญสติด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออก ทำให้จิตค่อยๆหยุดนิ่ง ไม่วิ่งตามอารมณ์หรือความอยากทั้งหลาย เมื่อจิตตั้งมั่นในสมาธิ ความสุขที่เกิดขึ้นจึงเป็นสุขที่เย็น ละเอียด และไม่ต้องอาศัยวัตถุใดๆมาหนุนเสริม สุขจากสมาธิและปัญญานี้มีรากฐานจากภายในใจ เมื่อเห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ควรยึดถือ ใจจึงคลายความกังวล ปล่อยวางและเข้าถึงความสงบได้อย่างแท้จริง นี่คือสุขที่มั่นคง ไม่ถูกสั่นคลอนด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลก
ชาดกกับคุณค่าของการรู้จักพอและความสงบในจิตใจ ในพระไตรปิฎกมีชาดกจำนวนมาก ที่ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าในอดีต แต่เปรียบเสมือนกระจกเงา สะท้อนธรรมะให้มนุษย์ได้เรียนรู้ หนึ่งในประเด็นสำคัญที่ชาดกทั้งหลายมักเน้นคือ คุณค่าของความสงบ ความพอเพียง และการตั้งมั่นในธรรม เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ความสุขแท้จริงมิได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สมบัติหรืออำนาจ แต่ขึ้นอยู่กับความสงบภายในใจ มหาสุตโสมชาดก ความสุขท่ามกลางภัย มหาสุตโสมชาดก เป็นตัวอย่างที่ทรงคุณค่า พระโพธิสัตว์ผู้เป็นพระราชาสุตโสม แม้ถูกจับไปยังแดนศึก เผชิญหน้ากับความตายที่รออยู่ตรงหน้า แต่พระองค์มิได้หวาดกลัวหรือวุ่นวายใจ ตรงกันข้าม พระองค์กลับตั้งสติแน่วแน่ ยึดมั่นในสัตว์และธรรม ไม่ยอมสั่นคลอนต่ออำนาจแห่งความหวาดหวั่น เรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดว่า แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด หากใจยังตั้งมั่นอยู่กับสติและธรรม ความสงบก็ยังคงดำรงอยู่ได้ และในความสงบเช่นนั้นเอง ความสุขแท้จริงก็ปรากฏขึ้น แม้มรณะภัยจะใกล้เข้ามา แต่ใจกลับไม่ถูกรบกวน นี่คือความสุขที่เกิดจากจิตที่มั่นคงและเป็นอิสระ มหาสารชาดก ความสุขจากสมาธิ อีกเรื่องหนึ่ง คือมหาสารชาดก เล่าถึงพระโพธิสัตว์ที่ทรงบำเพ็ญเพียรด้วยการเจริญสมาธิ ใช้การกำหนดลมหายใจเป็นเครื่องฝึกใจให้สงบจากกิเลสและความกระสับกระส่าย แม้พระองค์จะไม่ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติ ความสะดวกสบาย หรือสิ่งล่อใจใดๆ แต่กลับเต็มไปด้วยความสุขอันประณีต บริสุทธิ์และมั่นคง เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า สุขแท้ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มีภายนอก แต่เกิดจากความสงบในใจ เมื่อใจสงบจากการฝึกสมาธิ แม้จะอยู่ท่ามกลางความขาดแคลน ก็ยังเปี่ยมด้วยความอิ่มเอิบ เพราะสุขชนิดนี้ไม่ต้องอาศัยวัตถุใดๆ มาหล่อเลี้ยง บทเรียนจากชาดก
ทั้งสองชาดกสะท้อนหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาคือ สุขแท้เกิดจากสติและสมาธิ ส่วนสุขลวงเกิดจากกามคุณที่ไม่ยั่งยืน พระพุทธองค์จึงทรงแสดงให้เห็นว่า การรู้จักพอ ฝึกใจให้สงบ และตั้งมั่นในธรรม ย่อมทำให้มนุษย์เข้าถึงความสุขที่แท้จริง
ลมหายใจ สะพานเชื่อมสู่ความสุขแท้ แท้จริงแล้ว ลมหายใจไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชีวิต หากยังเป็นสะพานที่เชื่อมโยงเรากับปัจจุบันขณะ ทุกครั้งที่เราตั้งสติรู้ว่าตนกำลังหายใจเข้า ออก ใจย่อมถูกดึงกลับคืนมาจากความฟุ้งซ่านที่พาให้เราร่องรอยไปกับความคิดเรื่องอดีต หรือความกังวลในอนาคต ลมหายใจกับปัจจุบัน มนุษย์มักเผลอปล่อยใจให้จมอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความเสียดาย ความเสียใจ และความกังวล ล้วนแต่ทำให้ใจเหน็ดเหนื่อยโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อเราหยุดและหันมารับรู้ลมหายใจณขณะนี้ ใจจะค่อยๆสงบลง และสัมผัสได้ถึงความจริงว่า สิ่งที่เรามีอยู่แน่นอนที่สุดก็คือ ปัจจุบันนี้เอง ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ในอานาปานสติสูตรว่า การรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นการเจริญสติที่นำไปสู่ความสงบ และจากความสงบนั้น ความสุขย่อมปรากฏขึ้นเอง ความสุขที่ปรากฏเมื่อใจหยุดดิ้นรน เมื่อใจหยุดดิ้นรนกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และหยุดโศกเศร้ากับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ช่องว่างเล็กๆ แห่งความสงบก็เกิดขึ้น และในช่องว่างนี้เองที่ความสุขแท้จริงเบ่งบาน ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุ ไม่ต้องอาศัยคำชม หรือเงื่อนไขใดๆ จากโลกภายนอก นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่า สุขอันเกิดจากความสงบแห่งจิต สุขชนิดนี้ไม่ใช่สุขที่วูบไหวชั่วครู่เหมือนสุขจากกามคุณ หากแต่เป็นสุขที่มั่นคง เย็น และละเอียด เพราะเกิดจากใจที่ไม่ถูกรบกวน ลมหายใจ ครูผู้เงียบงัน หากเรามองลมหายใจให้ลึกขึ้น จะเห็นว่า ลมหายใจคือครูผู้เงียบงันที่คอยสอนเราในทุกขณะ หายใจเข้า สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งมีจุดเริ่มต้น หายใจออก สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งย่อมมีจุดสิ้นสุด และเมื่อเราตระหนักถึงความจริงเล็กๆนี้ เราก็เริ่มเข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร การเฝ้าดูลมหายใจจึงไม่เพียงทำให้ใจสงบ แต่ยังเป็นหนทางสู่ปัญญาที่มองเห็นความจริงของอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา